ถ้าอย่างนั้นมาต่อกันเรื่องนี้ดีกว่า
ค่ะ
สองคนนี้ช่วยกันไหมระหว่างเรื่อง Nichkhun เนี่ยเอาจอยก่อนก็ได้
ได้ค่ะพี่หมวย
ค่ะ
ก็คือความคืบหน้าค่ะหลังจากที่มีข่าวเรื่องอุบัติเหตุใช่ไหมคะเมื่อวานเราก็นำเสนอข่าวไปแล้วค่ะว่าสวนสนุกชื่อดังของเกาหลีเนี่ยคาริเบียนเบย์ค่ะก็ได้ลบภาพคุณ Nichkhun ออกจากโฆษณาออนไลน์ไปเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะมีอีกหนึ่งเรื่องค่ะสถานีโทรทัศน์ MBC ของเกาหลีใต้นะคะรายการ Idol Star Olympic 2012 ค่ะก็ได้ตัดภาพคุณ Nichkhun ออกจากรายการไปส่วนหนึ่งค่ะคือส่วนที่สัมภาษณ์เดี่ยวเนี่ยตัดออกแต่ว่าส่วนที่อยู่กับคนอื่นเนี่ยเขาก็ยังแบบตัดไม่ได้เพราะถ้าเกิดตัดปุ๊บก็ต้องตัดคนอื่นไปด้วยค่ะ
ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ Nichkhun เองเนี่ยก็โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์หมวย
ใช่ค่ะ บอกว่าผมอยากเขียนจดหมายฉบับนี้เพื่อขออภัยกับการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบถึงผู้บาดเจ็บครอบครัวของเขาชาวเกาหลี แฟนๆ รวมถึงครอบครัว JYP Entertainment เพื่อนๆสมาชิกในวง 2PM และทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ ผมทำให้คนที่มอบความรักและสนับสนุนตัวผมผิดหวัง ความรักและกำลังใจที่ผมได้รับมันไม่สมควรกับพฤติกรรมที่ผมก่อขึ้น ตอนนี้ผมต้องการเวลาที่จะทบทวนตัวเอง และสิ่งที่ทำลงไป เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น และไม่สร้างปัญหาผิดซ้ำอีก ผมรู้สึกละอายกับการกระทำที่น่าผิดหวัง และรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งค่ะ มีรายงานข่าวด้วยนะคะ บอกว่าตอนนี้ค่าย JYP Entertainment ต้นสังกัดของ Nichkhun เนี่ยแหละค่ะ ยกเลิกคิวงานในเดือนสิงหาคมไปแล้วด้วย
นี่ คือต้องยอมรับนะฮะที่นั่นเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
แต่ถึงกระนั้นเนี่ยเขามีการเปิดเผยพยานคนหนึ่งที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ก็ยืนยันนะฮะว่าคือทั้ง Nichkhun กับคู่กรณีเนี่ยขับรถมาตรงสี่แยก
ค่ะ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์กำลังลงเนิน Nichkhun ขับขึ้นเนิน
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์พุ่งมาทางซ้าย จังหวะรถ Nichkhun กำลังเลี้ยวขวาทำให้ชนเข้าอย่างจัง เป็นเหตุให้เกิดการชนกัน แล้วก็มีครั้งที่สองเกิดขึ้นตอนที่คนขับมอเตอร์ไซค์ล้มและตัวบิดไปชนเข้ากับล้อขวาของรถ Nichkhun
ค่ะ
ค่ะ
พยานบอกว่าเท่าที่เห็นเนี่ยทั้งคู่ก็มาเร็วทั้งคู่ แล้วก็เบรกกระทันหัน คือเป็นประมาทคู่นะฮะไม่ใช่นิชคุณคนเดียว
ค่ะ ใช่
เขาเห็นหน้าของ Nichkhun ตอนเกิดเหตุด้วยว่าใบหน้า Nichkhun ตอนนั้นที่พยานเห็นเนี่ยตกใจเสียใจแล้วช็อก
ค่ะ
คือหน้าซีดเผือดเลย
ค่ะ
แล้วก็บอกไม่จริงนะที่ไปลือว่า Nichkhun ลงมาต่อว่าคู่กรณีไม่มี
ค่ะ
คือพยานคนนี้เนี่ยเป็นคนพามอเตอร์ไซค์ไปส่งที่โรงพยาบาลด้วยตัวเอง
ค่ะ
อาการล่าสุดเนี่ย ก็เรียกว่ากระดูกสันหลังข้อแรกแถวเอวเสียหายเล็กน้อยกระดูกไหล่ร้าวยังขยับตัวไม่ได้ เพราะฉะนั้นมีพยานบอกนะว่าคือมันไม่ได้ 100% อย่างนั้นหรอก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ที่จะไปปักใจแต่ว่าแน่นอนว่าที่นี่มันเป็นเรื่องใหญ่จอย
กฎหมายเขาเข้มงวดมากค่ะเขาบอกว่าสิ่งที่ Nichkhun อาจจะได้เจอนะคะคือยกเลิกเป็นเวลา1ปีและอาจต้องโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน20ล้านวอนหรือว่า550,000 บาทค่ะ
ระหว่างพักงานโดย JYP เดือนสิงหาทั้งเดือนมาเมืองไทยที่นี่ยินดีต้อนรับ
ใช่เราเข้าใจเขา
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เนาะ
คือ50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ตามกฎหมาย Nichkhun 56
ค่ะนิดเดียว
อ้าวคือก็ผิดก็ยอมรับไง
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็มาสิมาจัดรายการด้วยกัน
ใช่
เอา